สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ มาแล้วครับนะกับนะฮะพระเครื่องนะครับเก่านะฮะยอดนิยมนะครับกับนะช่องเรานะฮะช่องกุแตกพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพระสวยๆมาแบ่งปันนะครับ พระเก่าพระเก็บนะพระเหมานะครับนะวันนี้จัดมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับสำหรับนี้มาเลยรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งวันนี้พี่นี่ฮะนะฮะลืมแจ้งนะครับสำหรับราคาวันนี้ราคาเช่าหาบูชากันพี่นะ วันนี้นะครับน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสองร้อยบาทยกคู่สามร้อยเท่านั้นพี่นะฮะยกคู่สามร้อยเท่านั้นพี่นะครับนะไม่แพงนะพี่นะครับน้องเหมามาก็มาเปิดแบ่งปันพี่น้องราคาเบาๆพี่หลักสิบบาทเองกำไรนะครับนำมาแบ่งทางกันนะฮะใครพี่ท่านใดมีมุมก็จัดกันได้เลยนะครับนี่มาเป็นสมเด็จองค์แรกนะครับน้องก็ยังดูไม่ค่อยเก่งนะครับนี่ นะฮะแต่โอ้โหอันนี้ผิวเก่ามาก นะครับถือว่าเก่าเลยพี่นะครับ นี่ฮะ นี่คือดูพี่ดูคราบมวลสารนะครับ คราบมวลสารนะครับสวยๆอย่างนี้ นี่ฮะ โอ้โห ดูกรอบพี่ดูกรอบนะฮะดูกรอบนี่ผมส่งให้ส่องให้ยันกรอบเลยพี่ ดูดูห่วงนะห่วงตัดเนี่ย รอยห่วงตัด นี่ฮะองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับสมเด็จนะฮะ ต่อมาองค์ที่สองครับ องค์ที่สองนี่ฮะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ เหมือนหลังเตารีดนะแต่ผมไม่แน่ใจนะผมดูไม่ค่อยเก่งเหมือนกันพี่ นะครับนะ อาศัยเหมาพระบ้านมานะครับนะ ค่อยๆศึกษากันพี่นะแล้วก็ศึกษากันเผื่อพี่ๆท่านใดนะฮะ ชอบนะหรือหลุดนะฮะนี่ลองดูนะ นี่ครับลองเลือกดูนะราคาเท่ากันทุกองค์นะพี่นะองค์ละสองร้อยบาทนะครับจับคู่สามร้อยนะครับ ต่อมารายการที่สามโอ้โหนี่คือเลี่ยมกรอบแบบ สีแบบโบราณเลยนะพี่ นี่ฮะ โอ้โห ดูคราบสนิมเขียวขึ้นนะพี่นี่ฮะ คราบสนิมเขียวขึ้นเนี่ย เหมือนพระพิฆเนศนะฮะใช่ไหมพี่ ใช่ไหม นี่ฮะผมก็เป็นนี่ฮะ น่าจะใช่นะพี่นะ นี่องค์ที่สามนะครับนะความคลาสสิกความสวย นะครับต่อมาองค์ที่สี่ครับรายการนี้เป็น พระโพธิสัตว์นะฮะ พังพระการนะมีรอยจาน นะครับมีรอยจาน นี่ครับมีรอยจานด้านซ้ายด้านขวาด้านข้าง นี่ครับโน้หน้าคมมากเลยนะพี่ นี่คือดูแบบการแกะยุคสมัยก่อนได้เลยนะครับการแกะ การแกะการอะไรอย่างเงี้ยฮะ ลองดูนะลองดูครับพี่ นี่ฮะรายการนี้ โทษทีฮะรายการที่สี่นะครับนะสวยเลยสวยอยู่สวยอยู่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับนี่รายการที่ห้าแบบนี้นะ นี่ฮะ นะลองดูพี่ชายนะครับนี่รายการที่ห้า นะครับ นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะ เป็นพายกระซิบวัดดอนนะครับนะใช่ไหมน่าจะใช่นะพี่นะ รายการนี้เป็นพายกระซิบวัดดอนนะครับ นี่ฮะ เขาเรียกว่าเหรียญหัวก็หัวกะโหลกพายกระซิบวัดดอนยานนาวานะพี่ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับเนี่ยรายการที่ห้านะครับพี่ ต่อมารายการที่หกนะครับ รายการที่หก นี่ เป็นพระปิดตานะครับ หลังเป็นหลังแบบนะครับหลังแบบ นะครับ นี่ฮะองค์ที่หก ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จ นี่ฮะโอ้โหพี่ตูมวลสาร กล้องผมเป็นไง นี่ฮะมวลสาร เหมือนข้าวเลยนะพี่นะ นี่มวลสาร นี่ฮะอันนี้องค์ที่ เจ็ดนะครับพี่องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดครับโอ้โห องค์ที่แปดเป็นเนื้อผงแบบพุทธคุณแน่นอนพี่นะครับนะเป็นผงพุทธคุณนะ นี่ น่าจะเป็นผงพุทธคุณแน่สมัยก่อนพี่ ลายแตกลายงานะฮะ นี่รายการที่แปดนะครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเป็นหลวงปู่หมุน นะครับรายการเก้าเป็นหลวงปู่หมุน นี่ฮะ โอ้โหเล็บคมจัดเลยพี่หลวงปู่หมุน นี่ฮะ ด้านหลังเนี่ยเป็นนารายณ์ประทับราหู ครับนารายณ์ประทับราหูนะพี่นะองค์นี้นะองค์ที่ อ่าเก้านะครับ ต่อมาองค์ที่สิบครับ อุ้ยองค์ที่สิบเป็นนางพญาหรือเปล่าพี่ใช่ไหม นะฮะ นี่ฮะนางพญาหรือเปล่าใช่ป่ะพี่ นี่ฮะ รายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระปิตาพังพระการ เหมือนของหลวงปู่มหาศิลาเลยพี่นะแต่ผมไม่ทราบที่นะ ไม่ทราบที่นะ เลขโค้ดมีเลขโค้ด number ด้วยพี่นะฮะสองเก้าหนึ่งมีเลขโค้ดด้วยนะพี่ รายการนี้มีเลขโค้ด number ด้วยนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับรายการนี้เป็นสมเด็จเจดีย์นะครับ นี่ฮะสมเด็จเจดีย์พี่ นะครับถ้าใครรู้พี่ไปที่มานี่ครับ นี่ฮะ ที่ผมเคยเห็นนะก็มีเจดีแหวกม่านนะครับแล้วก็ เจดีเอียงนะครับ แต่องค์นี้ผมนึกไม่ออกนะครับพี่ นะฮะพี่ๆท่านไหนรู้นะครับก็นะลองดูนะ แต่ความคมพี่ถือว่าคลาสสิกอยู่นะถือว่าคมอยู่นะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ฮะ ถือว่าคมเลยนะฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสอง ต่อมาการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นหลวงปู่ศุกร์นะฮะ โอ้โห โอ้โหพี่ คมจริงนะไม่มี ไม่มีมนไม่มีหมองเลยพี่ นี่ฮะ โอ้โหพี่ดูเส้นนะ คมกิ๊บเลย นี่ฮะอันนี้องค์ที่สิบสามนะพี่ สวยจริงนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับนะ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะครับ นะครับสวยๆเลยนะ สิบสี่นะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อสุดนะครับ นะเขาเรียกว่าเหรียญเสือเพ่นใช่ไหม นี่ครับหลวงพ่อสุดเหรียญเสือเพ่น คราบเก่าคราบสนิมขึ้นนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับพระสมเด็จเหมือนกันนะ พระสมเด็จนี่ฮะรายการที่สิบห้า ต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกครับเออเออสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เปลวเพลิงป่ะพี่ใช่ไหม เนื้อผงวัดระฆังนะครับ นะพิมพ์เปลวเพลิงเนื้อผงวัดระฆังนะครับวันนี้ได้มาสององค์เลยพี่ นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญแจกสมัยก่อนหรือเปล่าพี่นี่ฮะนี่รายการที่สิบหกนะเดี๋ยวผมให้ดูสิบเจ็ด นี่ฮะ นี่สิบเจ็ดนะ นะลองดูพี่นะสิบหกสิบเจ็ดนะลองดูพี่นะเผื่อชอบกันนะฮะเผื่อชอบกัน นะครับแต่ผมว่าพอได้เลยนะครับสวยอยู่พอได้อยู่นะครับลองเลือกชอบด้วยถูกใจพี่นะครับ ต่อพักเก่านะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปด รายการนี้มีมวลสารเป็นธูปแน่นอนนะครับผมว่ามีธูปแน่นอนและพอออกเทาๆนะ นะมีเนื้อมวลสารนะครับแน่นๆอย่างนี้เลย โอ้โห รายการที่สิบแปดนะครับองค์นี้ ต่อมารายการที่สิบเก้า รายการนี้เป็นพระปิดตาวัดประดู่ฉิมพีนะ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่นะครับ โอ้โหพี่ดูข้อมือ นะครับพี่ดูข้อมือคมๆเลย นะครับ มีเกศา นะครับมีเส้นเกศามี มวลสารนะมีเกศาชัดเจนอยู่แล้วพี่ นะเกศาชัดเจนอยู่แล้วนะครับโรยด้านหลัง นะครับถือว่าสวยเลยพี่รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาการยี่สิบครับรายการที่ผมไปเลี่ยมมาให้นะผมไปเลี่ยมมาให้เพราะ ผมดูแล้วแบบดูสวยอะพี่นะฮะดูสวยแต่นี้ผมเลี่ยมมาให้ นะครับเลี่ยมมาให้ ดูแล้วดูสวยมีมนต์เสน่ห์มากพี่ นะฮะ ดูหลังนี่เลื่อมๆนะครับเลื่อมๆเลยพี่สนิมเขียว พี่ดูอย่างเงี้ยพี่ดูสวยเลยเนี่ย สวยมากเลยพี่นะสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะ ลองดูนะองค์ละสองร้อยทุกองค์เลยพี่นะครับ นะครับถ้าปิดคู่อะคู่กันสามร้อยเองพี่นะครับ นะลองเลือกชอบเลือกถูกใจดูนะครับพี่นะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่เนาะพี่ๆนะครับประมาณนี้นะครับหากชอบถูกใจกันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ ในงานสำหรับนี้ก็ขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยขอบคุณมากๆนะครับ